ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับกับดวงชะตาในเดือนสิงหาคม เดือนที่นะครับดาวอังคารได้ขยับย้ายไปเป็นมหาจักร นะครับในช่วงประมาณกลางๆเดือนน่าจะประมาณวันที่18สิงหาคม นะแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศีเข้าเกษตราธิบดีคือเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งและก็มั่นคงมาก อยู่กับดาวพุธซึ่งย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่23กรกฎาคมและก็เป็นดาวพุธนี่เองที่เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีมิถุน สังคมแวดล้อมของชาวลัคนาราศีมิถุนจะกว้างขึ้น นะครับแล้วก็ทำให้คุณเองนั้นได้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นและถามว่ามันไปเกี่ยวอะไรกับชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนล่ะ มันไปเอื้อในเรื่องของช่องทางในการทำมาหากินไง นะดาวศุกร์ก็ขยับนะครับถอยหลังในช่วงปลายเดือนได้ราชาโชคอยู่กับดาวเกต แต่นัยยะสำคัญจริงๆนั้นนั่นก็คือดาวอะไรดาวพฤหัสที่ยังอยู่ในตำแหน่งโยกหลังได้ราชาโชคเหมือนเดิม อยู่ในเรือนลาภะเหมือนเดิมแล้วก็เป็นดาวพฤหัสเองที่มาจากเรือนคู่ครองและเรือนการงาน การงานก็จะโดดเด่นมากๆทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ใครตกงานอยู่รองานอยู่หรือกำลังอยากจะขยับอะไรในเรื่องของงานก็จะได้ผลดีได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมากยิ่งขึ้น 1-5 นะครับ 1-5 สิงหาคม ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณนะครับจะวุ่นๆอยู่กับเรื่องความรักนะ มันไม่ได้ไปวุ่นวายหมายถึงการทะเลาะกันนะแต่หมายความว่ามันมีเรื่องความรักเข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจคุณไงชาวลัคนาราศีมิถุน พอวันที่6-10 ช่วงนั้นระวังรายจ่ายนิดนึงนะครับดูเหมือนกับว่าคุณ control รายจ่ายได้ไม่ค่อยดีนักนะระวังเรื่องรายจ่าย พอ11จนถึง15การเงินจะขยับดีขึ้นอย่างมาก11ถึง15นี่การเงินดีเลย นะครับหยิบจับอะไรไปคุยงานอะไรกับใครมักจะได้ผลตอบแทนที่ดี 16 ถึง 20 เป็นช่วงจังหวะที่ชะตานั้นโดดเด่นขึ้นไปอีกทั้งในเรื่องของชื่อเสียง ทั้งในเรื่องของการได้รับการยอมรับจากสังคม หรือคุณจะเป็นคนเก่งในสายตาของคนรอบๆข้าง 21 ถึง 25 ช่วงนั้นกลับมาในเรื่องความรักอีกแล้ว แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเรื่องความรักโดดเด่นไม่น้อยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังโดยละเอียดอีกครั้ง พอ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นงานมีความสำเร็จดี แฮปปี้มีความสุขทำอะไรก็ได้ผลดีมีความรู้สึกสบายอกสบายใจเวลาจะคิดจะอ่านจะทำอะไรก็ตามมักจะสำเร็จราบรื่นนะครับ จะว่าไปแล้วในเดือน สิงหาคมชาวลัคนาราศีมิถุนดาวเจ้าตัวไปได้ราชาโชคได้มหาจักรเนี่ย คุณก็หาเงินได้เก่งหาเงินได้คล่องนะ เหมือนกับมันมีลูกค้าหรือใครที่เคยดีลกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วหายห่างหายกันไปพักหนึ่ง อาจจะติดต่อกลับมา อาจจะอยากจะกลับมาซื้อของมาอุดหนุนกัน หรือใครที่เคยดีลกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ยังเลอะเตอยังไม่ได้สรุปนะครับอาจจะมาสรุปในช่วงเดือนนี้ก็เป็นไปได้นั่นก็คือเดือนสิงหาคมนะครับ ส่วนในเรื่องความรักแล้วก็ถือว่าโดดเด่นไม่น้อย ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วไม่เข้าใจกับคนรักมีอันต้องจุกจิกใจบางคนห่างกันไปหรือเลิกลากันไปสมมุติว่า ห่างกันไปยังไม่ถึงกับนานมากนะมีโอกาสจะติดต่อกลับมานะครับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กัน หรืออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกอยากจะให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไปได้นะครับเนี่ยแหละคนรักเก่าอาจจะติดต่อกลับมาได้นั่นคือชาวลัคนาราศีมิถุน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนจะง้องอนคนรักที่เลิกกันไปห่างกันไปก็ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ คนโสดมีโอกาสจะได้พบรักต่างวัย ความสัมพันธ์อาจจะเริ่มจากความเข้าอกเข้าใจการเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาหารือกันในทางที่ดีไปไปมาๆก็เริ่มจะรู้สึกว่าคนนี้เข้าท่าดีเนาะคุยกันแล้วสบายอกสบายใจความสัมพันธ์น่าจะ ไปได้ในทิศทางที่ดีนะขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดี
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ 12 ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ